อ่ะมาถึงในส่วนของ part ที่สองนะครับ part นี้ก็ มี เปลี่ยนบรรยากาศ เพราะว่าตรงนี้เป็นที่ทำงานของผมก็รกๆหน่อยทำอย่างเงี้ยแหละ <laughs> ง่ายดีขี้เกียจเก็บ อ่าในส่วนของ part นี้ก็เดี๋ยว ให้ดูเครื่อง ซี เอ็น ซี นะฮะแล้วก็ขั้นตอนการตัดการทำงานผมจะเริ่มตัดในส่วนของพวก อ่าโครงสร้าง ไอ แต่ไม่ได้ตัดหมดนะไอ้พวกรายละเอียดเอาไว้ก่อนเอาโครงสร้างหลักๆก่อนเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราตัดเสร็จปุ๊บแล้วมัน มันใช้ไม่ได้มันมันไม่สมส่วนอะไรอย่างเงี้ยก็เสียของเปล่าก็เลยคิดว่าตัดในส่วนพวกตัวที่มันจำเป็นต้องใช้ก่อนไม่ว่าจะเป็นพวกเมนบอร์ดไอฝาฝาเมนบอร์ดฝาฝั่งเมนบอร์ดฝายึด ซี พี ยู อะไรอย่างเงี้ยเออพอตัดมาปุ๊บแล้วประกอบแล้วถ้ามันมันลงตัวปุ๊บเราค่อยตัด part เสริมไอตัวที่เป็นองค์ประกอบที่ตกแต่งอะไรอีกทีนึงนะ อ่ะมา เริ่มลุยกันเลย ก็ ตรงนี้ผมเซตเครื่องไว้เรียบร้อยหมดละทุกอย่าง อ่าไม่ว่าจะเป็นพวกวัสดุอุปกรณ์หรือว่าโปรแกรมข้อมูลเนาะ เดี๋ยวก็เริ่มเปิดเครื่องกันเลย โอเคเครื่องเดินละเดี๋ยวผมจะขยับกล้อง ไปดูใกล้ๆชวบ โอเค เสร็จเรียบร้อยนะครับหนึ่งแผ่น ก็เดี๋ยวผมจะแงะออกมาแป๊บขอขยับกล้องก่อนเกะกะมุมเหลือเกิน ช่วย ก็วิธีแงะนะครับก็ไม่ยากมี ตัวแงะอยู่ เพราะว่าผมติดแค่กาวสองหน้าไว้เฉยๆบางคนก็ใช้แคมล็อกอะไรเงี้ยแต่ผมถนัดกาวสองหน้ามากกว่าเพราะมันใช้งานง่าย เออ อันนี้แผ่นไหน โอเคได้มาแล้ว แงะเป็นหนมเบื้องเลย อ่ะเดี๋ยว ตั้งมุมกล้องก่อนซับ ช่วยเอิบ เอ้ย เอาละเสร็จเรียบร้อยก็ เดี๋ยวชึบ อึบอ่ะ นี่นะครับตัวนี้ แผ่นแรกที่ตัดออกมาเป็นในส่วนของที่ยึดเมนบอร์ด อันนี้ลอกกาวสองหน้าออก อ่ะ อันนี้ส่วนของตัวยึดเมนบอร์ดก็จะมี รูระบายด้านหลัง นะฮะรูระบายอากาศแล้วก็ รู อีกสี่รูอาจจะเห็นไม่ชัดเนาะ เพราะว่ามันระยะไกลด้วยรูสี่รูไว้ยึดเมนบอร์ดงี้ตึง แล้วนี้ร่องเอาไว้เสียบขาการ์ดจอมันจะเป็นร่อง เล็กๆนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นในส่วนของพวกลาย ส่วนพลาสวูดเนี่ยเดี๋ยวยังไงก็ต้องขัดอีกทีนึงเพราะว่า มัน บางบางส่วนมันอาจจะไม่คมจริงอะไรเงี้ยเราก็ขัดขัดเพื่อทำสีอีกทีนึงอะไรเงี้ยนะ โอเคเรียบร้อยเดี๋ยว ไปเจอกันในส่วนของ part ที่สาม ก็เป็นในส่วนของการจะเอาไอ้เนี่ยแผ่นเนี้ยแหละมาประกอบ เดี๋ยวผมจะตัดอีกสองแผ่นแต่คงไม่ได้ถ่ายคลิปเนาะเพราะว่า ถ่ายแล้วมันก็นานเอาเป็นเข้าใจแล้วว่าเนี่ยเครื่อง ซี เอ็น ซี เราก็จะได้งานที่ อ่าเนี้ยบ แล้วก็ ไม่ไม่ต้องมากังวลว่าเอ๊ะตรงไหนจะเบี้ยวตรงไหนจะโค้งจริงหรือเปล่าจะกลมจริงหรือว่าตำแหน่งรูเงี้ยจะเพี้ยนไหมไม่ต้องกังวลเลยออกแบบมาปุ๊บตัด รอประกอบอย่างเดียวนะ โอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ